โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ หลังจากที่เราได้เตรียมผิวนะครับกับรถ Honda Jazz สีดำนะครับ ที่มีอายุการใช้งานเพียง 2 ปีนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางลูกค้าน่ะได้ไปติดฟิล์มใสกันรอยมารอบคันนะครับ เมื่อวานได้เห็นไปแล้วนะครับว่าสภาพก่อนที่รถเนี่ยจะ เป็นสภาพนี้ ทุกคนจะเห็นว่าสภาพ หลังจากลอกฟิล์มใสกันรอยน่ะ ออกไปแล้วเป็นยังไงมันจะมีคราบเรียกว่าคราบคล้ายๆกับรอยสติกเกอร์ แต่ไม่ใช่คราบสติกเกอร์นะ มันจะเป็นรอยของสติกเกอร์ที่อยู่บนผิวอยู่ ตอนนี้มันจะมีทั้งส่วนที่สามารถขัดได้และขัดไม่ได้ ขัดไม่ได้เนื่องจากอะไร เดี๋ยวเราพาไปดูครับว่า เวลาขัดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือร่องรอยอะไรให้ทางหลายๆคนได้เห็น แนวทางการปฏิบัติก็คือว่าก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจกันก่อนว่าในส่วนของฟิล์มใสกันรอยไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีนะครับ ช่วยกันหินกัน ริ้วรอยเกิดขึ้นได้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้กันแดดนะครับ เพราะว่าแดดเนี่ยบอกไว้เลยว่าถ้าอุณหภูมิร้อนๆจัดๆนะในบางวันน่ะอุณหภูมิที่อยู่ที่ผิวเนี่ย ผมว่ามีถึง 75 องศาเลยนะครับ องศาเซลเซียสนะครับไม่ใช่องศาฟาเรนไฮต์นะฮะแล้วเหล็กกับ ยางหรือพลาสติกเนี่ย รับรองว่าเวลาเหล็กร้อนๆเจอกับยางอะไรจะไปก่อน แน่นอนยางไปก่อน แต่สิ่งที่ ไปด้วยก็คือสีนะครับ ก็คือในส่วนที่เราจะเสนอให้ดูนะบัดนี้นะว่าหลังจากที่เราเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วเนี่ยจนสุดๆเลยนะ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ว่าหลังจากที่เราเตรียมผิวแล้วเนี่ย jazz คันเมื่อวานนะครับ ออกมาได้อย่างน่าดูชมเลยนะ แต่ว่ายังมีอยู่ บางจุดเท่านั้นนะที่ยัง คงแก้ไขไม่ได้นะครับ พามาดูก่อนเลยนี่พร้อม ๆ กันเลยนะ นี่ jazz เมื่อวานนะครับสำหรับที่เตรียมผิวไปเมื่อวานในส่วนของฝากระโปรงกันชนหน้าข้างๆ สวยงาม สวยงามเลย แต่ว่ากันชนกระโปรงหน้าจะมีรอยเล็กน้อยนะครับรอยเล็กน้อยนี่ในส่วนของ เขาเรียกว่าสีมันเดือด สีมันเดือด มันจะเป็นจุดเล็ก ๆ เดี๋ยวผมจะกลับกล้องไปให้คุณได้ดูนะ สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะตอนนี้สำหรับ jazz คันนี้กับคันเมื่อวานเนี่ยคือคันเดียวกัน ที่หลายๆคนได้เห็นไปแล้วนะครับ ว่าหลังจากที่เรานะครับเตรียมผิวเสร็จนะครับ พาไปดูข้างๆก่อนอย่างที่บอกนะครับ ด้านข้างเนี่ยคือคันนี้ติดฟิล์มใสกันรอยมาทั้งคันก่อนหน้านี้จะมีรอยขัด เต็มไปหมดเลยคันนี้ตอนนี้รอยขัดเนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับ จะมีเหลือเล็กน้อยมากๆ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือบริเวณที่มี แสงแดดมาตกกระทบในทางตั้งฉากก็คือโดนเต็มๆนั่นเอง ก็จะมีในส่วนของฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็ในบางจุดนะครับอ๋อ ไฟหน้ายังไม่ได้เช็ดอ่ะ มาเช็ดก่อนเร็ว มาดู ยังไม่ได้เช็ดไฟหน้า เช็ดก่อนเร็ว เดี๋ยวมันจะเช็ดไม่ทัน เห็นไหมนั่นน่ะ โอเคเมื่อสักครู่นี้เช็ดไม่หมดนะครับอันนี้ตรวจงานไปด้วยเลยสังเกตนะครับตรงฝากระโปรงนะถ้ามองดีๆเลยนะจะเห็นเป็นจุดเล็กๆเท่านั้นนะครับจุดเล็กๆดำๆนะครับอยู่ เห็นไหมเห็นไหม ไอ้จุดเล็กๆดำๆนี่ไม่ใช่รอยสะเก็ดหินนะครับมันเป็นรอยสีเดือด แล้วก็ตรงนี้ขัดไม่ออกแล้วมันเป็นบุ๋มลงไปมันไม่ได้ปูดขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าหลุดจากตรงนี้ไปก็คือชั้นสีแล้วนะครับเห็นไหมจุดเล็กๆเนี่ยพวกนี้เห็นไหม จุดเล็กๆเนี่ยเป็นรอยสีเดือดนี่คือสีเดือดจากการที่ติดฟิล์มใสกันรอยมานะครับแล้วพอดีว่าน่าจะตากแดดเป็นระยะเวลาค่อนข้างนานสิ่งที่เห็นคือหนึ่งสะเก็ดหินไม่มีแน่นอนนะครับแต่ในส่วนของรอยสีเดือดเนี่ยคือ เขาเรียกว่าเข้าใจไหมครับว่าในส่วนของสีเวลาโดนความร้อนนานๆเนี่ย มันต้องระบายความร้อน มันต้องระบายออกแต่ว่ามันระบายไม่ได้โดยเพราะว่ามีสติกเกอร์ใสหรือสติกเกอร์สีเนี่ยกั้นอยู่มันก็เลยไปต่อไม่ได้ตอนนี้ตัวมันเองก็ต้องหาวิธีการระบายตอนนี้เวลามันระบายไม่ได้มันก็ต้องมีการเดือดการพองเกิดขึ้น ส่วนฝากระโปรงเนี่ยผมว่ายังน้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันบนหลังคาอันนี้ต้อง บอกก่อนเลยว่าทำใจกันนิดนึงนะนี่พาดูหลังคาเลยนะครับหลังคาในส่วนนี้นะครับนี่ครับสีมันเดือดนะฮะแล้วก็บริเวณมองบริเวณเนี่ยสีใกล้แตกแล้วถ้าดูจากมุมนี้นี่ ไม่รู้เห็นปะ มองดูดีๆ ไม่มองเห็นนะเป็นรอยสีจะแตกออกจากกันแล้วเห็นปะ เนี่ยสีมันร้าวแล้วนะสีมันหมดความชุ่มชื่นไปจากการที่มันอยู่ใต้สติกเกอร์แปลกไหมแทนที่มันจะยังคงอยู่นะครับมันไม่ใช่มาร์กหน้านะแต่มันกลายเป็นล็อกความร้อนไว้ด้านล่างนะครับทำให้สีเนี่ยมันพองจากด้านล่างเลย ตรงเนี้ย แก้ไม่ได้แล้วนะครับบอกเลยว่าแก้ไม่ได้แล้วมองเข้าไปดีๆลึกๆเนี่ยมันกลายเป็นสนิมแล้วนะฮะ อันนี้นะครับเห็นไหมเดี๋ยวเราทำเต็มที่แล้วอันนี้คือขัดแล้วนะครับขัดแล้วได้แค่นี้นะครับเพราะว่ามันหมดสภาพความเป็น สติ๊กความเป็นสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย คือจะบอกว่าก็น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่มันเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเราจอดตากแดดรถทุกคันไม่ควรจอดตากแดดนะครับอย่างที่บอกนะฮะว่าอุณหภูมิที่เขาได้รับระหว่างวันนะ ถ้าบางวันผมว่าน่าจะมี75องศา เช่นพวกเนี่ยอะไรที่ไม่ใช่เหล็กนะหรือว่าเป็นพลาสติกนะรับรองนะครับละลายนะฮะ ถ้าเป็นรถโทรศัพท์มือถือหรืออะไรที่เป็นพวกไฟฟ้าหรือบางคันที่มีขาวเยอะคือไฟแช็กนะ ระเบิดนะไฟไหม้นะครับเกิดจากอุณหภูมิที่อยู่ในรถถ้ารถจอดตากแดดทางที่ดีนะครับถ้าเป็นไปได้อย่าให้รถจอดตากแดดอันนี้ก็คือเป็น ส่วนหนึ่งเลยที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ทราบนะเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนในกระบวนการการเคลือบเบอร์แรกนะครับก็ อีกสักครู่หนึ่งก็ จะไป อบกันข้างนอกแต่ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งนะชิ้นนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นพลาสติกไง เพราะข้างล่างไม่เดือดไงแต่พวกเนี้ยเดือดหมดเลยพวกเนี้ยตามสันเห็นไหม มันจะมีดูดีๆเหมือนสีเหมือนรถทำสีมารถไม่ได้ทำนะรถไม่ทำสีนะครับใช้มา2 ปีนะฮะ คือด้านข้างดีหมดเลยนะเห็นไหมดูดิข้างด้านข้างสวยงามมากนะครับแต่ด้านบนนี่คือโดนความร้อนนะครับแผดเผาจน สีเดือดไปเลยทั้งคันอันนี้ขัดแล้วนะ ถ้าลงกระดาษทรายสีก็หลุดเลยอ่ะตอนแรกผมจะลงกระดาษทรายให้กับทางลูกค้านะผมว่าไม่ต้องอ่ะเพราะว่าดูแล้ว แก้ไขไม่ได้แล้วนะครับมันเป็นไปแล้วนะครับแต่นะครับแนวทางการแก้ไขกลับมาดูหน้าผมดีกว่า สำหรับ แนวทางการแก้ไขนะอันนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะต้องกลับไปทำสีอย่างเดียว ทำสีฝากระโปรงแล้วก็หลังคานะครับหลังจากทำสีมาแล้วนะทางผมนะเดี๋ยวผมจะเคลือบแก้วให้ใหม่2ชิ้นนี้หรือลูกค้าจะไปทำสีชิ้นอื่นมาเลยก็ได้ผมก็ทำให้ใหม่หมดเลยนะครับอันนี้ที่ให้เห็นหน้าเพราะว่าจะได้บอกตรงว่าผมรับประกันในส่วนของตรงนี้ให้เลยนะครับว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมสามารถรักษาใจลูกค้าได้นะครับว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วลูกค้าก็ไม่ทราบไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นไม่มีใครตั้งใจให้มันเป็นอย่างนี้หรอกเลยใช่ไหมครับตอนนี้ลูกค้าเรามาเคลือบแก้วกับเราแล้ว ทุกคนอยากให้รถออกไปสวยแน่นอนแต่ว่าความสามารถในการทำเนี่ยมันมีขีดจำกัดของมันมันมีแค่ระดับหนึ่งนะฮะฝากระโปรงถ้าจะทำสีใหม่ก็ทำได้นะครับหลังคาจะทำสีใหม่ควรทำนะครับควรทำหลังคาควรทำสีหลังคาใหม่หลังจากทำสีหลังคามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็ค่อยกลับมาเคลือบแก้วใหม่กับผมนะครับ RPM Auto Detailing ที่ให้เห็นหน้าเพราะว่าจะได้เป็น สัญญาแล้วก็เป็น หลักฐานชัดเจนเลยว่าผมจะทำชิ้นนี้ให้ใหม่อยู่แล้วเพราะนั้น ไว้วางใจได้เลยแล้วก็ลูกค้าก็จะได้นอนหลับฝันดีไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องพวกนี้ทำจะได้นอนหลับนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเคลมประกันให้เรียบร้อยนะครับว่าจะทำสีในโซนนี้ไปนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับมารับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้ RPM Auto Detailing แล้วก็รถ jazz ที่เพิ่งเข้ามาทำการเคลือบแก้วนะครับตอนนี้กำลังเคลือบเบอร์อยู่เบอร์หนึ่ง ลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ